สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรานำท่านผู้ชมไปที่ค่ายมวยเจริญทองเกียรติบ้านช่องครับเป็นกิจกรรมดีๆของครอบครัวครับจะเป็นใครกับใครนั้นไปติดตามผลงานของครอบครัวนี้ครับน่ารักเหลือเกิน
วันนี้นะคะถือว่าเป็นแมตช์หยุดโลกเลย เพราะว่าเป็นศึกสายเลือดนะคะ ระหว่างนักมวยฝ่ายหญิงค่ะ นั่นก็คือไนร่า คุณนายลายหมัดค่ะ
ฉายามาแล้วครับโอ้โหขี่คอพี่ชายมาเลยครับคนที่ให้ขี่คอก็คือน้องคีรินสิทธิ์ปาแดกลาวครับ
ส่วนฝ่ายชายของเรานะคะ นั่นก็คือเอ
นี่ โอ้โห
ไอ้หนุ่มหมัด
คนขี่คอนั่นก็คือเด็กชายเอเดนนะครับไอ้หนุ่มหมัดมึนครับแม่ขี่คอคุณพ่อมาเลยครับ
ก่อนแมตช์นี้จะเริ่มนะคะ เราต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของรายการเราในครั้งนี้ค่ะ ไมโลสูตรน้ำตาลน้อยกว่า พร้อมเติมพลังให้กับนักมวยทั้งสองฝ่ายค่ะ ตอนนี้นะคะ นักมวยทั้งสองฝ่ายพร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปดูความพร้อมของเขากันเลยดีกว่า
ไม่ครับโอ้โหไม่ว่าจะเป็นการก้าวเดินขึ้นชั่งน้ำหนักยังน่ารักครับดูครับเบ่งกล้ามให้ดูครับแม่ โอ้โหดูลีลาครับสำเนาถูกต้องครับคุณพ่อกาย นี่สำเนาคุณแม่เลยครับ สิบสี่จุดสี่ห้า ครับพี่สาวน้องไนร่าโอ้โหมาเท่เหลือเกินครับ เรามีการวัดส่วนสูงกันด้วยครับแม่ดูท่าเบ่งกล้ามครับ หนึ่งร้อยเซนนะครับเอาครับความได้เปรียบเสียเปรียบจะเป็นอย่างไร นี่คือกรรมการครับคุณชิดติดกองครับ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆแม่ฟังกติกาก่อนครับฟังกติกาก่อนครับแม่ดูครับเอาครับเละหรือเปล่าครับงานนี้เอาขี่หลังกรรมการไปแล้วครับขี่ม้าส่งเมืองเอาตีก้นตีกองไปเลยครับ
วันนี้ความพร้อมเต็มร้อยให้เท่าไหร่คะ
หนึ่งพัน
ความมั่นใจของฝั่งนู้นมี หนึ่งพัน ฝั่งนี้ล่ะคะ
หนึ่งแสน
ระหว่าง หนึ่งพัน กับ หนึ่งแสน วันนี้คิดว่าเราจะชนะเขาแน่นอนไหมคะ
แน่นอนเก็บปากไว้อมเลือดเถอะเอเดน
โอ้โห เก็บปากไว้อมเลือด
พูดมาก เปลืองน้ำลาย
โอ้โห
ไม่อยากเห็นเอเดนร้องไห้ลงเวที แบบนี้ไม่มีคำว่าพี่กับน้อง
โอ้โห เดือดค่ะ เดือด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 ค่ะ พร้อมนะคะ ไปไปไป
ดูการฝึกซ้อมครับ เรี่ยวแรงพละกำลังครับนี่เทรนเนอร์นี่ระดับแชมเปี้ยนชื่อดังนะครับวันฉลองพีเคแสนชัยครับมา train ให้กับน้องเอเดนนะครับไอ้หนุ่มหมัดมึนครับนี่ดูการเล่นกล้ามท้องครับ นี่ครับ อ่านี่ครูเป็ดเจริญทองครับจับเป้าให้กับน้องไนร่านะครับ แม่ดูหน้าตาน่ารักครับ นี่ครับการฝึกซ้อมบล็อกตั้งการ์ดหมัดอัปเปอร์คัตหรือหมัดสอยดาวครับนี่ครับต่อยเป็นนะครับยืนหลักนี่ฮุกซ้ายครับแม่ดูครับแม่ครูเป็ดเจริญทองปวดข้อมือเลยครับนี่การ footwork ครับ นี่เป็นการส่งเสริมให้เด็กๆได้ออกกำลังกายครับร่างกายแข็งแรงไม่มีโรคภัย นี่ครูวันฉลองพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับพันมือให้กับทางน้องเอเดนเลยนะครับแม่เจ้าของฉายาไอ้หนุ่มหมัดมึนเดี๋ยวดูครับจะมึนขนาดไหนครับแต่ดูสีหน้าแววตาแล้วมีความตั้งใจครับแม่สนุกแล้วครับดูครับ นี่กลับไปทางน้องไนร่านะครับ คุณนายหลายหมัดแม่ฉายาโอ้โหสบายเหลือเกินครับนั่งวางเท้าให้ครูเป็ดพันมือครับดูครับ ด้วยความน่ารักครับเชื่อเหลือเกินว่าใครดูคลิปนี้ชมคลิปช่วงนี้อยู่คงจะนึกให้เด็กๆฝึกออกกำลังกายกีฬามีประโยชน์ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีผู้ฝึกสอนครับคอยแนะนำคอยส่งเสริมให้ถูกต้องนะครับ นี่ครับดูทักษะการออกหมัดให้คุ้นเคยกับการใช้นวมครับอ่ะไปดูพิธีการบนเวทีครับ
นักมวยคนแรกของเราอยู่ฝั่งเขียวต้องบอกว่าเขาไม่เคยแพ้ใครมาก่อน สถิติของเขานั่นก็คือ ชนะศูนย์แพ้ศูนย์เสมอศูนย์หมัดของเขาเนี่ยบอกเลยว่าโดนไปแล้วมึนแน่ๆเอเดนไอ้หนุ่มหมัดมึน
นี่ครับแนะนำทางด้านน้องชายก่อนครับเอเดนไอ้หนุ่มหมัดมึนครับ ลอดเชือกข้ามเชือกหนึ่งเส้นสองเส้นสามร่วงไม่ร่วงร่วงไม่ร่วงหล่นไม่หล่นเอาคุณพ่อโอ้โหเฮ้ยไม่ช่วยเลยครับนี่ครับแม่ปล่อยตัวออกมาตกเวทีครับ
ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะคะอยู่สีฟ้าต้องบอกว่าเป็นผู้หญิงตัวเล็กนะคะแต่หมัดของเขาไม่ธรรมดาสถิตินั่นก็คือชนะศูนย์แพ้ศูนย์เสมอศูนย์ขอเสียงให้กับไนร่าคุณนายหลาย
แม่ไนร่าคุณนายหลายหมัดครับมีพี่ชายมาเป็นพี่เลี้ยงครับคอยกดเชือกให้สุภาพสตรีต้องลอดเชือกนะครับตามขนบธรรมเนียมของประเพณีมวยไทย
ส่วนกรรมการบนเวทีของเราในวันนี้มีลูกหนีเมียมาคุณทิศติดกอง
คุณทิศติดกองครับบินตรงมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์เลยครับ เมื่อสักครู่โดนนักมวยยำไปแล้วนะครับ
ต่อยกันดีๆ มีน้ำใจเป็นนักกีฬา ห้ามทำฟาวล์
นี่ครับกรรมการต้องสวมแมสนะครับทุกคนนั้นผ่านการตรวจคัดกรองโควิดเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีการฉีดวัคซีนครบทุกคนแล้วครับ
เข้ามุม
แม่สาวสวยพิตตี้บอกป้ายยกแรกอ้าวแล้วครับไปดูบนเวทีครับใส่กันแล้วครับ โอ้โหเอาแม่ อาจจะพากยากหน่อยครับเป็นศึกที่พากยากที่สุดในโลกครับดูครับ ไม่ใช่การต่อยหมัดครับเอานวมฟาดกันนะครับ มีการบล็อกด้วยครับทางด้านของน้องไนล่านี่วิชาครูเป็ดเลยครับแม่ล้วงลำตัวครับตุ้ยทองตุ้ยทองวิ่งเข้าใส่เอาวิ่งเข้าใส่ครับตุ้ยทองแล้วออกมาหายใจเอาหมัดพึ่งหน้าใส่กันชนเอาฟาดว่ายน้ำใส่กันครับลืมวิชาครูไปแล้วครับตอนนี้เอามึนมึนครับงงครับ แม่น้องไนล่าก็ป้องหน้าอย่างเดียวครับตอนนี้กาดไว้เอา ให้ให้น้องต่อยต่อยท้องบล็อกแล้วเพื่อจะเอาคืนครับโดนไม่โดนเอาวิ่งไปชนหมัดวิ่งไปชนหมัดวิ่งไปชนหมัดหวดกันว่ายน้ำใส่กันแล้วเอาฟรีสไตล์ฟรีสไตล์ครับฟรีสไตล์ครับโอ้โห เอาหมดยกหรือยังกรรมการ ยังยังเอามากลางเวทีครับเข้าเข้ามุมกล้องหน่อยสับครับคลิปติดกองสับ ใส่อีกแล้วครับทางด้านของเอเดนแม่ผู้ชายอ้าว หมัดคู่ก็อ้าวหมดเวลาหมดเวลาหมดยกแรกแยกเข้ามุมก่อนครับแยกเข้ามุม แม่เอางงครับงงครับหามุมไม่เจอเอาลูกเข้ามุมเข้ามุมเอาแล้วครับ
แต่ต้องน้ำอยู่นะล่ะ
นี่คุณพ่อกายครับให้น้ำครับ แม่ให้น้ำหรืออาบน้ำไม่ทราบครับลากเลยครับเอานวดครับ โอ้โหลูกบอกพ่อจับผมอาบน้ำเลยครับ เอามาทางด้านครูเป็ดครับอ้าวเฮ้ยครูอย่าเพิ่งดื่มครับ เออให้น้องดื่มให้น้องดื่มครับ อ้าวหนาวไปหรือเปล่าโอ้โหหลวงพ่อกายครับ เป่าน้ำมนต์ให้ลูกแล้วครับไอ้หนุ่มหมัดมึนมึนน้ำมันน้ำมนต์พ่อเลยครับเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกลับมาก่อนครับกลับมาก่อนกลับมาก่อนเข้ามุมก่อนครับ
ต่อยเยอะๆนะ ต่อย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 
ดื่มเติมพลังกันแล้วไปชมยกที่สองกันต่อเลยนะครับสาวสวยปล่อยตัวยกสองครับแม่
นักมวยครับมามา
กรรมการเรียกมากลางเวทีครับ เอาครับสับมือครับใส่ครับเอาแล้วครับหลับหูหลับตาเหมือนเดิมครับ เนี่ยมีเวฟเล่นไหลครับโยกครับทางด้านของน้องไนล่าโอ้ย สวยครับอันนี้มึนนะครับโดนแล้วครับเอเดนไอ้หนุ่มหมัดมึนมึนแล้วครับโอ้ครูเป็ดดีใจยังให้มวยชนะครับ ยังไม่หมดเวลา ดูลีลาครูเป็ดยกสองดีขึ้นครับไนล่าดีขึ้นมีโยกมีเล่นเวฟครับดูครับไปกลางเวทีครับเข้ามุมกล้องหน่อย เอาครับโดนไปหนึ่งหมัดแล้วครับทางด้านของเอเดนไอ้หนุ่มหมัดมึนยังต่อยไม่โดนจั่วลมเอาโดนสวนโดนสวนดีขึ้นครับไนล่าดีขึ้นโอ้โหปิดหูปิดตาครับ โอ้โหเอาครับแลกกันสนุกครับยกนี้เป็นที่เป็นอ้าวดันล้มลงไปไม่ได้โดนหมัดครับโดนน้องดันล้มลงไปครับ เอาครับ เป็นเนื้อเป็นหนังขึ้นครับยกนี้เป็นเกมมากขึ้นเอาวิ่งชนหมัดอีกแล้ววิ่งชนหมัดอีกแล้ว แม่ เอาครับเอาหมัดดันเข้าไปดันเข้าไป บล็อกบล็อกบล็อกโยกเอาจิ้มหน้าต่อยไม่เข้านะครับแม่ต่อยไม่เข้าจะทำยังไงครับ ดูไนล่าครับ ไนล่านี่ชั้นเชิงสวยนะครับนี่ครับเข้าหมัดขวาแยบขวาแยบเข้าไปเอาเอเดนลุยหนักครับ โอ้โหเชียร์กันสนุกครับไม่รู้พ่อแม่กลับบ้านจะทะเลาะกันหรือเปล่าครับ เอาครับหมดยกครับ ดูไฮไลท์ภาพช้าครับยกนี้โอ้โหนี่ครับขวากระแทกเข้าไปเต็มหน้าผากครับเต็ม head guard ดูย่อหลบครับเวฟเล่นหัวไหล่ครับ ดึงจิ้มหนึ่งสองครับสวยนะครับนี่ครับซ้ายของน้องไนร่าครับขวากระแทกเข้าไปครับโอ้โหเอเดนไอ้หนุ่มหมัดมึนโดนไปหลายหมัดครับนี่โยกหลบครับไม่ได้โดนหมัดครับถอยหลังแล้วหกล้ม โอ้โหสนุกสนานครับคู่นี้ครับนี่ครับความน่ารักของเด็กๆครับเล่นกีฬาแล้วร่างกายแข็งแรงรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยครับต่อยกันแค่สองยกครับ
กรรมการทั้งสามท่านนะครับให้นักมวยทั้งสอง
อืม
เสมอกันเสมอกัน
อ้าวครับเสมอกันไปครับลูกนี้ แม่นี่ครับความน่ารักของเด็กๆครับเอาครับจะมียกสามครับกรรมการบอกพอแล้วครับพวกเขามีเคล็ดลับขุมพลังมากมายที่คุณพ่อคุณแม่คาดไม่ถึงที่สำคัญวันนี้ต้องขอบคุณสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของเราไมโลสูตรน้ำตาลน้อยกว่าที่หวานน้อยลงแต่คงประโยชน์ไว้เต็มกล่องครับให้เด็กๆไว้ดื่มเติมพลังกันระหว่างวันครับ นี่เป็นเกมกิจกรรมดีๆของครอบครัวครับสอนให้เด็กๆนั้นรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยข้อสำคัญครับรู้อภัยสังคมถึงจะน่าอยู่นี่คือกิจกรรมดีๆของกายและก็ฮารุครับขอบคุณครับ
เป็นยังไงเด็กๆ
สนุกมากเลยครับ
ต้องถามนักมวยอยากให้มียกที่สามไหม
อยาก
อยาก
โคตรอยากแข่งกันนะ
โอ้ยอะโถนี่นะแค่น้ำจิ้มนะเด็กๆเพราะพวกเราเนี่ยยังมีกิจกรรมอีกเยอะมากเลยที่จะให้เด็กๆเนี่ยได้ใช้พลัง
ใช่เลยพี่กายเพราะเรามีเคล็ดลับขุมพลังเพื่อให้เด็กๆมีกิจกรรมในการทำทุกวันเลย นั่นก็คือไมโลสูตรน้ำตาลน้อยกว่า
เออ
น้ำตาลน้อยลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และน้ำตาลส่วนใหญ่เนี่ยนะมาจากธรรมชาติ แล้วก็มีแคลเซียมสูงและโปรตีนถึง ห้าพัน มิลลิกรัม
และที่สำคัญนะเด็กๆเนี่ยชอบดื่มอีกด้วยสุดยอดไปเลยเนาะเด็กๆและแมตช์นี้นะครับทุกคนจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเราไม่มีผู้สนับสนุนอย่างไมโลสูตรน้ำตาลน้อยกว่าขอบคุณ
ครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
อย่าลืมนะคะมีขุมพลังลับอย่างไมโลสูตรน้ำตาลน้อยกว่าติดบ้านเอาไว้เนี่ยแม่ๆอย่างเราเนี่ยก็สบายใจเพราะมั่นใจว่าลูกๆเนี่ยได้ประโยชน์ส่วนลูกๆเนี่ยก็เพลินเลยกินอร่อยเพราะรสชาติเนี่ยถูกใจใช่ไหมเด็ก
ใช่ค่ะ
เออเอ๊ะ หรือว่าเราจะจัดศึกมวยทายาทเด็กแบบยูทูบเบอร์เอามาเลยอย่างเงี้ย
ๆก็น่าสนใจอยู่นะพี่กาย
ไมโลเป็นสปอนเซอร์ป่ะล่ะ
ไม่ได้ต้องไมโลสูตรน้ำตาลน้อยกว่าน้อยกว่าถึง
ไม่
สามสิบเปอร์เซ็นต์